ตลาดร้อนแบบนี้ใครยังนั่งนิ่งได้บ้าง สวัสดีครับแฟนหงส์แดงทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหงส์แดงอัปเดต ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกข่าวเด่นล่าสุดที่มันเดือดจนต้มไข่สุกในอากาศได้เลย ในตอนนี้เราจะพาไปดูดีลใหญ่ที่รอระเบิด การเสริมทัพจากแดนกระทิง การลาจากของดาวยิงอุรุกวัยที่หลายคนรัก และแน่นอนว่าข่าวของฮาร์วีย์ เอลเลียตที่หลายคนคงพูดถึงแบบเสียงแตก อย่าให้เสียเวลาเลยครับ ไปกันที่ข่าวแรกกันเลย ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มคว้าโรดริโก้โกสจากเรอัลมาดริดที่มาลิเวอร์พูลออฟไซด์มาแล้วครับ ข่าวแรกที่โคตรเด็ด ลิเวอร์พูลของเรากำลังเตรียม big bid เพื่อคว้าตัวโรดริโก้โกส ปีกจอมพลิ้วจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะตอนนี้หลุยส์ ดิอาซกำลังถูกตามจีบหนักจากบาเยิร์นมิวนิกและมีโอกาสสูงที่จะย้าย โรดริโก้ถือเป็นดาวรุ่งที่มีของ และในมาดริดตอนนี้มีทั้งวินิซิอุส จูเนียร์ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ และเอนดริกบดบังโอกาสลงสนามของเขาทำให้เขามองหาทีมใหม่ที่ได้ลงตัวจริง และลิเวอร์พูลของเรานี่แหละเหมาะสุดๆ โรดริโก้เป็นนักเตะที่เทคนิคจัดจ้าน เล่นได้ทั้งฝั่งขวาและซ้าย มีประสบการณ์ UCL แม้อายุยังไม่ถึง 25 เขาเป็นปีกที่เข้าระบบของอาร์เน่สลอตได้แบบพอดิบพอดี โดยเฉพาะจังหวะการลากตัดเข้าในและจบสกอร์ จุดสำคัญอยู่ที่ค่าตัว คาดว่าอาจสูงเกือบ 90 ล้านปอนด์และต้องแข่งกับอาร์เซนอลหรือบาร์ซ่า แต่ลิเวอร์พูลได้เปรียบตรงโอกาสลงเล่น และโปรเจกต์ระยะยาวที่น่าตื่นเต้นกว่า อเล็กซานเดอร์ อิซักใกล้ระเบิดดีลทุบสถิติที่มาทีมทอล์ก X ฟาบิซิโอ โรมาโน โอ้โห เดือดจนพัดลมพัง ดีลนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ อเล็กซานเดอร์ อิซักกำลังจะเป็นแข้งที่ทำให้ลิเวอร์พูลทำลายสถิติค่าตัวอีกครั้ง จากแหล่งข่าวของฟาบิซิโอ โรมาโน ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มถึง 120 ถึง 130 ล้านปอนด์เพื่อคว้ากองหน้าชาวสวีดิชคนนี้มาร่วมทัพ อิซักเป็นกองหน้าสมัยใหม่ที่ครบเครื่อง มีสปีด จบสกอร์เฉียบ เล่นกับบอลได้ดี และเชื่อมเกมเยี่ยม เขาเคยยิงลิเวอร์พูลมาแล้ว และรู้ไส้รู้พุงพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี ถ้าได้ตัวมาจะกลายเป็นหมายเลข 9 ที่ทีมรอคอยมานาน นับตั้งแต่ซาดิโอมาเน่จากไป ความเสี่ยงคือค่าตัวแพง และนิวคาสเซิลยังอยากเก็บไว้ แต่โอกาสสำเร็จก็สูงขึ้นเรื่อยๆ สเปอร์สยื่นทาบฮาวิเอลเลียตโอกาสย้ายจริง ที่มาคาทิเนจฟรีแคปตัน โอ้โห ข่าวนี้แฟนหงส์อาจใจหายครับ ฮาวิเอลเลียตกำลังถูกสเปอร์สทาบอย่างจริงจัง โดยเป็นทางเลือกหากไม่ได้ตัวมอร์แกนกิบส์ไว้ ข่าวว่าเอลเลียตก็เปิดใจย้าย เพราะต้องการโอกาสลงสนามต่อเนื่อง เอลเลียตเป็นหนึ่งในนักเตะที่มี vision และการจ่ายบอลโดดเด่น แม้เพิ่งอายุ 21 เขาเป็นสัญลักษณ์ของการปั้นเด็กในยุคเจอเก้นคล็อปแต่ระบบของสล็อตเน้นสปีดและพละกำลังมากกว่าสมองบอล หากขายจริง คาดว่าราคาจะอยู่ที่ 45-50 ล้านปอนด์และเป็นทุนหนุนดีลอื่นทันที ดาร์วิน นูนเยสเตรียมโยกไปนาโปลี อยู่ขั้นเจรจาส่วนตัวที่มา Sky Sports และแล้วข่าวลือที่โหมกระหน่ำหลายสัปดาห์อาจเป็นจริงครับ ดาร์วิน นูนเยสกำลังอยู่ระหว่างเจรจากับนาโปลี โดยมีอันโตนิโอ คอนเต้สนใจพาไปร่วมงานที่อิตาลี นูนเยสมีพลังมหาศาล วิ่งไม่หมด ยิงแรง ดุดัน แต่เรื่องจบคมยังไม่สม่ำเสมอ การย้ายไปเซเรียอาอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในอาชีพเขา ถ้าเขาได้คอนเต้เป็นโค้ชเชื่อว่าจะถูกหล่อหลอมเป็นกองหน้าระดับยุโรปแน่ ดีลนี้ถ้าเกิดขึ้นจริง จะเป็นการเปิดทางให้อิซักมาเสียบแบบลงล็อกทันที รำลึกดิโอโกโชตาความสูญเสียที่ยังสด ที่มา This is Ansel Sky Sports แม้จะผ่านมาแล้วหลายวันแล้ว แต่กระแสอาลัยดิโอโกโชตาก็ยังคงอบอวลครับ แฟนหงส์หลายพันคนแห่กันไปจุดเทียนหน้าสนามแอนฟิลด์และร้องเพลง You Never Walk Alone ให้เขาอีกครั้งจากหัวใจ โชตาคือผู้เล่นที่ทำให้เรารู้ว่า Effort plus Passion คืออะไร เขาไม่ได้เด่นในโซเชียล ไม่หวือหวาในภาพลักษณ์ แต่ยิงตรงไหนก็ตุง ช่องโหว่ที่เขาทิ้งไว้ในทีม ต้องใช้มากกว่าหนึ่งคนเติมเต็ม และในใจแฟนบอลไม่มีใครแทนเขาได้ครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวร้อนที่เดือดสุดของวัน ไม่ว่าจะเป็นดีลอิซัก การยื่นซื้อโรดริโก้ หรือการลุ้นอนาคตของเอลเลียตและนูนเยส รวมถึงความรู้สึกที่ยังคงฝังใจจากการจากไปของโชตาสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่กำลังเขียนบทใหม่ให้กับฤดูกาล 2025 ถึง 26 ที่จะถึงนี้ครับ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ Subscribe และเปิดแจ้งเตือนไว้ เพราะหงส์แดงอัปเดตจะคอยอยู่เคียงข้างคุณทุกวัน You never walk alone หงส์แดงเพื่อชีวิตครับ